บัตรวีไอพีแท้
ใช่ล่ะ
มาใกล้หมองใกล้บอนเท่านั้นไหม
ไก่บอลไก่บอลแบบไหน
เออ
แบบไหน
มองแหลมๆมาเลย
มองเรียบเลยไปเรียบแล้ว
เออ หวัดดีเด้อพี่น้องทั้งพี่เด้อโอ้ยข่อยสิว่าหยังข่อยคือห้องค่ะแค่บัด
เอา
ปีนี้
อืม
พี่น้องเอ้ยฝ่ายฝ่ายอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีเนื้อมีหนัง
อืม จ้าข่อยเศร้าเราเนาะข่อยเลยอ้วน
ฮะ
เศร้าเรา
พี่น้องเอ้ยถ้าจะอ้วนเฮ็ดคือปล่อยฝ่ายเด้อ
อืม
เศร้ากินเหล้า
แม่งเศร้ากินขันแล่นกินมันสิเฮีย
มันว่าอีกละ
เบิ่งได้เป็นหยังอ้วนบ่แม่นอ้วนเขาอ้วนน้ำเด้นี่
สมบูรณ์คักอ้วนหยังบัดนี่
โอ้ยเขาเอิ้นบวมเรา
วมเรา
เอ้ย
เออ อยู่จังไหนทุกมือเลย
โอ้ยห่างจากเสียงอีสานไปสิบปีได้
สิบปี
อืมแต่อยู่ดีสบายอยู่
ไปอยู่จังไหน
คุณแล้วไปอยู่กรุงเทพคุณละเนาะ
อยู่กรุงเทพ
เออ เป็นคนกรุงเทพคุณละ
กรุงธรรมะ
เออกับลุงเทพะ
กรุงเทพพระ
กับลุง
อยู่กรุงเทพสมบูรณ์
กับลุงเทพะอืม ไปได้ผัวตัวพญายชลี
ฮะ
คอยไปได้ผัวกรุงเทพ
เนี่ยตัวจังสัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลูกไผ่กรุงเทพ
อืม ลูกไผ่กรุงเทพ
อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้ง
อ๋อ
อืม
ผัวไปใส่หมดผัวก็บ่มานำ
ผัว ผัวตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วพี่น้องผัวตายแล้ว
ได้กันไม่ไม่ตายแล้ว
เออ
เป็นหยังเป็นห้าสิ
มันเครียดให้คอย
เครียดแท้จัง
มันขี่มอเตอร์ไซค์ต่ำเสาไฟตาย
เอาตัวจังสัน
อัจฉิมามันดักเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นจังไหนจะเครียดปานนั้น
เออ เรื่องของเรื่องน่ะคอยไปพ่อถุงยางอนามัยคอยเลยเก็บขึ้นมาไว้
โอ้
เออ
คอยว่ามันอีหยังลูกอมบ่วะ
เออ
มันบัดไปพ่อถุงยางอนามัยอยู่ในกระเป๋าคอย
ผัวเจ้าหันน่ะ
เออ มันว่าคอยนอกใจ
ไอ้ผัวเจ้านั่นว่านั่น
เออ
เห็นจังไหนบ้านเนี่ย
มันก็เครียดมันกินเหล้าเมาเมาอะ
เออ
ได้มอเตอร์ไซค์ก็ขับเบิ้ลไปตำเสาไฟข้อหักตายซ้ำ
ไม่เป็นให้เท่
โมโหนี่พ่ายโตตกต่ำ
โอ้ยข้อยก็สมน้ำหนาตามันอยู่เลย
เอาแค่ที่จะเหลือตนเป็นสมน้ำหนา
บ่แล้วตามันพร้อมหมดแล้ว
ได้เห็นยัง
ตายนะแม่ ตายนะแม่ เสาไฟเสาบักไงมึงมึงบ่เห็น
เออ
เออ
บัตรถุงยางน้อยๆในกระเป๋ามึงคือไปเห็นฉันดอก
โอ้
เหลียใจหลาย
เออ
แต่ว่าเสี่ยวผัวไม่ละล่ะหาไว้แล้ว
ได้ใส่บาดเนี่ย
สอจอตอม
ฮะ
สอจอตอม
สจตำ
ชุมพรสมมาสี
อันนี้นั่งอยู่หันน่ะ
ใส่หลายยกมือในผอจอตอมนั่น
เบิ่งไม่ยากดอก หัวสีขาวๆดอก
เอาขึ้นจากหัวขาว
มันให้ไร อนาดีอนาคตดีตัวหัวฉันนั่น
โอ้จะเอาผู้ดีเหรอวันที่
เออคบกันมาตั้งแต่หลายปีแล้วยี่สิบสามสิบปีแล้ว
สันติ
เออ
ค่ะ
โอตี
อืม
เป็นปูเป็นเพื่อนกัน
แมนซุมือนี่คอยก็เลยเปลี่ยนตามไว้
อืม
คนเฮาเฒ่ามากความรู้สึกกับเปลี่ยนพี่น้อง
เออแมนแมนแมน
ไว้อยู่ไว้กิน
อยากได้อยากดี
ซื้อ ซื้อเรากินอย่างเดียวไม่ได้สนใจหยัง
อืม
บ้านนี้พ่อมาไว้หนึ่งนี่อันมาหันไว้เที่ยว
ได้เที่ยว
บัดนี้ไว้อยากได้อยากดีบัดนี้
เออ
พ่อฟื้นซ้ำแขนนี่ก็จอดรถเอาเมื่อบาน
เออตาม
อืม
เออ
คำโบราณเพิ่นว่า ไปโคกไปป่ายามาได้
เออ
เห็ดไม่ตายเอามาเห็ดฟืน
แมง
ถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวนี้ข่อยคือกัน
เห็นไหม
ไปเป็นไม่ออกคำวัด
ห่วย
ฮะ
ไม่ออกคำวัดได้เนี่ย
คำแบบไหน
คำไม่ไม่ค่อยสิล่มเลยครับ
เอาไปบ่แม่นสาววัดเด้อเนี่ย
จักแล้วมันคือไง
โอ้ยว่ามันไม่ออกคำผู้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่แม่นต้น
โอ้จังที่ตัวคำวัดไม่ออกคำวัดนี่ต้องไปจังหันจังเพน
อืม
มีอาหารการกินไปต้องไปให้หลวงพ่อพระฉัน
ถูกต้อง
ก็ค่อยนี่แหล้ววันหน้าอ่านเนี่ย
ปานาดนี่
เห็นแล้วอยู่ได้กินมัดถวายหลวงพ่อพระคู่กับแม่นข่อยนี่ละฝีมือดีก็
ที่
เออวังเพศนั่นน่ะเฮ็ดอ้อมหอยมาถวายหลวงพ่อ
ป้าโตไม่ได้หอยมันใส่บัตร
เออหลวงพ่อก็ย่องเด้
เออ
โอ้ยออมหอย ไม่ออกได้นอคือเฮ็ดแซ่บแท้นอ
เออ
เออ
ข่อยอยากได้นาข่อยก็เรียกว่า
เออ
หอยคะนี
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว ไม่ยังก่อน
หอยคะนี
เอาคือเป็นแปลกๆหอยชนิดนี่
อย่ากลับเด้อ
กลับเป็นไปยัง
มันสิเป็นอีแค่นาย
ควาย
โอ้
โอ้ยหลวงพ่อกับหลวงพ่อพระคู่บวชไม่เด้
ฮะ
หลวงพ่อพระคู่บวชไหม
เอาบวชไม่ก็จะได้เป็นพระครู
เออ
ออกจากแล้วเขาเจ้าเอิญพระคู่เบิดบ้านไหมมาหน้าอ่านนี่ไหม
เอา คำว่าพระครูนี่ต้องบวชสิบพรรษายี่สิบพรรษาจะแต่งตั้งได้
แม่นอยู่
เอาพระคู่กับพระคู่สิมาเถียงให้ตังกับสองคนนี่วะ
เอาไปยังไงจะเป็นพระครูอยู่เลย
โอ้ย เราเป็นครูสอนนักเรียนเราล่ามาบวชเขาเลยเอิญเราพระครู
โอ้ย
โอ้ย
โอ้คือว่าสั้นได้เว้ย
ก็ว่าจังสั่นเด้
มือเศร้านี่ชอบเอ้ย
ไปจังไหน
หลวงหลวงพ่อพระครูมาบินบาตจักสิได้บุญจักสิได้บาป
เออ
ก็บอกชูฟังได้ไม่ไงฝ่าย
อืมไม่ไงก็รับสิใช้บาทเนาะ
เออ เออ
จังเลยเราทวงย้ายแม่พักก็ได้
เออ
โอ้ยไม่ออกไฟ
เออ
มือใดก็ใส่ตะกวยเถอะเนาะ
เราว่า
หมกหวกบ่มีบอกมา
โอ้หลวงพ่อไม่ได้จากฉันมงคล
ถามหาหมกหวก
ยังให้กะจิบอกอันนั้นสติเดี๋ยวนี้
เออย่ายก็ใจให้แล้วเดี๋ยว
ศูนย์ละติ
เออ
เป็นพระจะได้มาเทศอยู่เทศกินแต่ว่า
เออ
หมกหวกบ่มีละ
เออ
ไม่ต้องหมกอันนี้ละห่วยฮือสิ่งใส่เลย
หลวงพ่อเอามาไหนมัน
เรากับบ่ย่องข่อยแม่
สูเลย
เออ
เราก็ฮือสบงคือกัน
พูดจังไง
เอานี่ไม่คัดหมกพะนะ
เอาเอาโทรศัพท์พูดได้ละบ้าง
เจ้าเอาผู้ใดผู้โทรมายามนี้
มาพกโทรศัพท์ขึ้นเวทีป่ะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ขึ้นเลย
นี่ก็คิดถึงเหรอใช่ไหมประชุมอยู่เหรอ ไหน เอาพรุ่งนี้ก็ได้สามโมงเช้านะเจอกันนะ
ฮะ
สามโมงเช้าเจอกัน ฉันไม่ไหวแล้วล่ะ
เอาเอา
อึดอัดอยากระบาย
ว้าย
นะ
สามโมงเช้า
อุ้ย
มีนัด
อืม
ผู้ใดโทรมา
จะเบิ้งสิ
แต่พญาชลีเบิ้งเบิ้งกันน่ะ
โอ้ปะโจสอสอคุณตัวเนี่ย
ป้าดมาธรรมดาตัวนี้
สอสอผู้แทนราษฎร
โมเมนต์ผู้แทน
สอสออย่าง
สูบส่วนแม่งมัน
โอ้ห้าผัวใส่คนเอ้ยเขาว่าไม่ได้ผัวเป็นสอสอไปจังสัน
จีบผู้บ่าวก็ให้มันมาสูบส่วนให้ฟรี
คือจังจี
นี่ยัง
การอาชีพแต่ละบุคคลมันบ่คือกัน
แมนอยู่พญาสลี
เออ ผู้เรียนไม่มีผู้แทนที่นั้นมีผู้ตั้งปุ่นมีแต่ผู้ดูดซ่วมเนี่ยเด้
ป้า เป็นหยังอีก
อยากแล้วหนึ่ง
ยากจัง
ครับเมื่อไรบ่ได้ดูดซ่วมเนี่ยกินเขาวบ่ได้
แน่เป็นหยังอ่ะ
มันบ่ได้กินซ่วม
บ่ได้กินสวนกินเขาวบ่ลง
เออ
มันสิยากเมื่อใดบ่ได้ดูดกระจุกดากมาดมแล้วก็กินเขา
ว่ามันคิดยากตอนจบพ่อพญาติท่าน
จัก
เอาจังสั้นทีเดียวเลย
เมื่อนี้มีความตั้งใจหลาย
ตั้งใจยัง
เสี่ยวผลงานของเรียกอีลานมาตอดมาฝากพี่น้อง
แมนอยู่ปีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกีฬายังอยู่บ่
ยังกันเนาะ
เอากูว่าไปไปย่องตายแล้ว
ตายกับฉันรับหน้าที่เทศนะเด้
โอ้จะเป็นหัวหน้า
อืมกับลูกฉันนี่
เออ หัวหน้านี่อีลานเนี่ย
หัวหน้าเรื่องกีฬาจี
เขาเบิร์น เขาเบิร์นหัวหน้า
เอิ้นหยัง
เขาเรียกว่าบอส
เอิ้นหยังก่อน
บอส
บอด
อืม
เปลี่ยนภาษาเปล่า
นี่แหละคู่แข่งบอลหลอด กับสอดนก
บอดหลอดสอนกเรื่องกีฬายังอยู่
สอด อยู่
เสียงอีสานไปรับไทยต้องมีเจ้าภาพมาเซ็นสัญญา
แมน
อ่ะ
เมื่อนี้หลวงพ่อพระกติเขามาเซ็นสัญญากันกัน
ถูกต้อง
นั่นล่ะ
บุญเดือนต่อไปนี่
เมื่อนี่ละคนสิขึ้นสัญญาแล้วมาจ้างเรียกอีละ
เอามันมีดีปะนั้น
นี่นี่ขนาดเอ้ยซื้อๆเงินไปเช่าก็มาแล้วเห็นบอก
ปา
อ้าดแม่นอยู่เด้นี่ลูกเอ้ย
กำลังสีโจกอีกตอนนั้น
อันนี้ก็ลูกท้ายลูกท้ายขึ้นมาลูกท้ายขึ้นมา
โอ้ ประมาณว่าทอดในน้ำสิบบาทเป็นว่าสิสิ
เออกลับกองลูกกลับกองมาพ่อใหญ่สาลี
โอ้คือ
อย่าว่าดูอย่าว่ารู้เสียงที่เขากล้อง
ห่วยบทไทยได้ไปนอกบาทโอ้ยสวงใจน้ำละละ
เออ
ขอบคุณจ้า
เอาสิเอาสิและฝ่ายการป้องเป็นการเสียเวลาฝ่ายอยากฟังจักรีรันรับ
ฮะ ได้
จะรับเรื่องอย่าง
หอยปานดำ
เอาของเสียงอีสานเนี่ย
เรียนกีฬาพิสดารกว่า
อืม
ที่
พี่น้องอยากฟังขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ